ธรรมอันทำให้งามสองอย่าง ขันติคือความอดทน โสรัจจะ ความเสงี่ยม ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านครับ มาพบกับผมเช่นเดิมทุกๆวันนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่อง เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลาง ในการ เผยแพร่บารมีคุณงามความดีของครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อ สืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำ มีดสาริกาสามกษัตริย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มารีวิวให้ ทุกท่านได้ชมได้สัมผัสกับบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีด เล็กๆนะครับ ที่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับ รวมด้ามและฝักนะครับ ไม่ถึงสามนิ้วเลยนะครับ สองนิ้ว ครึ่งกว่าๆนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นมีดสาริกาเล็กมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ มีดประมาณนี้ก็จะ สั่งทำหรือว่า สั่งตีเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับโดยเฉพาะ ผู้ดีนะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลย ผู้ดีก็คือสมัยโบราณก็เรียกว่า คหบดีนะครับ ผู้ดีมีเงินเนาะ สมัยโบราณนะครับ นี่ก็ถือว่าจะสั่งตีเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่โชคดีอีกวันหนึ่งที่ผมได้นำ มารีวิวให้ทุกท่านได้ดู ได้สัมผัสนะครับ นะครับ เล่มนี้เดี๋ยวเราก็เข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับเนี่ย ผมก็จะเน้นใช้ มุมกล้อง ที่มีความชัดเจนให้มากที่สุดเลยนะครับ พี่น้องก็ จะได้มองเห็น นะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาติ นะครับ นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นมีดสาริกาสามกษัตริย์ที่ มีความสมบูรณ์นะครับ แหมสวยมากๆนะครับ แต่ละเส้นละเอียด นะครับ ก็ถือว่า แหมนี่ถ้าเราทำจากเครื่องนะครับ มันก็จะสวยงามละเอียด นะครับ ถ้าทำกับมือเราต้องวางเลยนะครับ เพราะว่า แหมนี่ต้องทำจากเครื่องอย่างเดียวนะครับ ที่มีความสวยงามและปราณีตอย่างนี้ นะครับ นี่แหละส่วนภายนอกของมีดนะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ ด้ามก็เป็นงาที่แห้ง นะครับ ฝักก็แห้งนะครับ คราบไคลความเป็นธรรมชาติก็จะชัดเจนนะครับ สามกษัตริย์ก็ประกอบไปด้วยนาค ด้วยเงินด้วยทองคำนะครับชัดเจนเลย นะครับ นี่แหละก็จะนำมาให้ทุกท่านได้ศึกษา เพื่อเป็นวิทยาทานอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับผมแล้วก็ เหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้องบ่อยๆด้วยความรักความปรารถนาดีมีความจริงใจต่อกัน นะครับก็จะนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมาดูใบมีดนะครับเนี่ย เหล็กโบราณมากๆนะครับคราบไคลความเป็นธรรมชาติ ชัดเจนนะครับเหล็กจะแห้ง นะครับสะโพกมีดหรือว่าโคนมีดตรงกันมีดก็แน่นนะครับไม่มีร่องรอย ของการสั่นคลอนนะครับถือว่าคลาสสิกมากๆเลย นะครับเนี่ยพี่น้องสัมผัส มองผ่านสายตาแล้วก็จะเห็นชัดเจน นะครับผมก็จะเน้นซูมให้ ทุกท่านเห็นกันชัดๆนะครับ นี่จะได้ประกอบการ พิจารณานะครับ นะครับนี่แหละเราดูบ่อยสัมผัสบ่อยนะครับเราก็จะสามารถวิเคราะห์ แยกแยะได้นะครับมีดยุคไหนยุคไหนนะครับ เนี่ย นะครับโดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับก็ถือว่า โบราณคลาสสิกมากๆนะครับ สภาพมีความสมบูรณ์นะครับ เก็บรักษาไว้ดีมากๆเลยนะครับเจ้าของเดิม นะครับก็ ถือว่ามีด พบเจอได้น้อยมากๆนะครับมีดลักษณะอย่างนี้ที่มีความสวยงาม นะครับมีความสมบูรณ์ทุกอย่างเลย นะครับ ความสวยความงามก็ เขาเรียกว่าไงนะก็ ไม่ต่างจากนางสาวไทยนะครับถ้าความสวย ถ้าความหล่อเล่มนี้ก็ไม่ต่างจาก ณเดชน์เลยนะครับเนี่ยต้องใช้ ศัพท์ยุคใหม่เลยนะครับมาพี่น้องจะนะครับจะได้เข้าใจ นะครับ ถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับพี่น้องท่านใดที่ เข้ามาเห็นเข้ามาชมแล้ว สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์เดียวกันนะครับบันทึกชื่อผม สุรพัฒน์นะครับ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นทันที ถ้าเรามีไลน์กันแล้วก็จะสะดวกนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่า เทคโนโลยีนะครับสมัยใหม่หรือว่าปัจจุบันนี้ การใช้ไลน์ก็ จะทำให้เรา ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ส่งภาพส่ง วัตถุมงคลเข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับมันก็จะง่ายมากๆเลย นะครับก็ต้องตามยุคตามสมัยนะครับบางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องเรียนรู้นะครับไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรนะแก่แล้วแก่เลย <laughs> นะครับอย่างนี้ก็เราต้องเปิดใจนะครับต้องยอมรับในในการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่ายุคใหม่ เด็กยุคใหม่ไม่ใช่ว่า บางทีเขาไม่เข้าใจเราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกันนะครับ นี่แหละก็จึงอยากจะ นำมาเสนอนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อเดิมถ้าเรามีความรักความศรัทธาแล้ว แน่นอนนะครับ ชีวิตเราก็ จะประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยบุญบารมี จริยะ จริยาวัดอันดีงามของหลวงพ่อนะครับจะปกปักรักษาให้เรา ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับโดยบารมีธรรมของท่านนะครับนี่แหละ นะครับชัดเจนนะครับวันนี้ เนี่ยพี่น้องก็จะได้พิจารณาสัมผัสกัน นะครับช่วงนี้ผมก็ การรีวิวก็จะไม่ใช้เวลานานนะครับ บางทีบางท่านคอมเมนต์มาก็อยาก ได้เนื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จัดไปเนาะเนี่ยเน้นซูมให้ท่านได้เห็นกันชัดๆเลย นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาชม เหมือนที่ผมบอกนะครับ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ยังไงนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ สวยครับเล่มนี้ ดูแล้วก็ สบายตานะครับผ่านสายตา ไปถึงจิตใจเลย นะครับถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับเนี่ย นะครับก็ รอผู้ที่เขาเรียกมีบุญวาสนานะครับ คนที่มีบุญบุญ บุญก็คือพลังงาน เขาเรียกว่าพลังงานแห่งความสบายใจนะครับสัมผัสแล้ว สบายตาสบายใจ นะครับ ก็ชัดเจนนะครับเล่มนี้ นะครับคลาสสิก เนี่ย เน้นให้เห็นกันชัดๆนะครับใบมีดถึงจะเป็นมีดสาริกาแต่ใบมีดก็หนานะครับคาบไข่ความเป็นธรรมชาติโบราณคลาสสิก มีเสน่ห์นะครับนี่แหละการพิจารณามีดโบราณนะครับ นะครับ เอาล่ะพี่น้องทุกท่านครับ อ่าก็เหมือนที่ผมบอกนะครับก็ไม่ขอรบกวนเวลามากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลา ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับท้ายสุดสุดท้ายก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ จงปกปักรักษาให้พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่กัด ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มิ่นหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ